วันที่ 2 มิถุนายนก็คือเมื่อเช้านี้เองนะคะพลโทอภิเชษฐ์ซื่อสัตย์แม่ทัพภาคที่ 3 ก็เป็นประธานในการจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติเนื่องในวันคล้ายวันพระราชสมภพสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดาพัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินีที่ทรงพระเจริญพระชนมายุ 44 พรรษาในวันที่ 3 มิถุนายน 2565 กิจกรรมนี้จัดขึ้นที่บริเวณสโมสรบันเทิงทัพค่ายสมเด็จพระนเรศวรมหาราชอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติถวายเป็นพระราชกุศลในวโรกาสอันเป็นมหามงคล โดยกองทัพภาคที่ 3 นั้นได้จัดให้มีพิธีตักบาตรพระสงฆ์จำนวน 10 รูป ณ บริเวณลานพื้นแข็งหน้าสโมสรบันเทิงทัพ พิธีเจริญพระพุทธมนต์ที่ห้อง 202 สโมสรบันเทิงทัพ และพิธีถวายราชสักการะ ถวายราชสดุดี และพิธีลงนามถวายพระพรชัยมงคล ในรูปแบบออนไลน์ที่ศาสนสถานกองทัพภาคที่ 3 ค่ายสมเด็จพระนเรศวรมหาราช อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก โดยหน่วยขึ้นตรงของกองทัพภาคที่ 3 ในแต่ละหน่วยในแต่ละส่วนของแต่ละจังหวัดนะคะ ก็ได้มีการดำเนินการจัดกิจกรรมเพื่อเฉลิมพระเกียรติถวายเป็นพระราชกุศล ในวโรกาสอันเป็นมหามงคลนี้ตามความเหมาะสมโดยพร้อมเพรียงกัน สำหรับกิจกรรมดังกล่าวนี้ก็ได้มีการกำหนดให้มีการเว้นระยะห่างทางสังคม แล้วก็รักษามาตรการเกี่ยวกับการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 อย่างเคร่งครัด แล้วก็จะมีการจัดกิจกรรมดังกล่าวเนี่ยไปตามกรอบแนวทางของกองทัพบกอย่างเคร่งครัดด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
ครับและนี่คือกิจ